BYD Q&A BYD Atto 3 เติมลมยางเท่าไหร่ สำหรับ BYD Atto 3 นะครับ เนื่องจากเป็นรถแบบ SUV นะครับ ดังนั้นยางของเขาก็จะใหญ่ๆ นุ่มๆ หน่อยนะครับ อย่างอันนี้ครับ เป็นยางติดรถที่ให้มาเลยนะครับ เป็นยาง Continental ซึ่งไซส์ก็จะเป็น 235/50 R18 ก็หมายความว่าหน้ายางตรงเนี้ย50 ตรงนี้ความหนาอยู่ที่ 235 แล้วก็ขอบก็จะเป็นขอบ 18 ถามว่าเติมลมยางเท่าไหร่ ถ้าเอาคูณแบบกลมๆเลยนะ บางคนก็บอกว่าใช้เป็นคูณ 2 ไปเลยนะฮะ 18 คูณ 2 ก็ 36 จริงๆ แล้วก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆนะครับ แต่ยางเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดเราเติมลมยางที่แข็งเกินไป เราก็จะรู้สึกกระด้างกระด้าง ถ้าขับตอนหน้าฝนเนี่ยบางทีรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกาะถนนเลยเหยียบเบรกไม่ค่อยจะอยู่บ้างก็มีนะครับ แต่ถ้าเราเติมลมยางที่อ่อนเกินไปในศัพท์ของรถยนต์สันดาปเขาก็บอกว่ามันกินน้ำมันสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าก็เช่นกันครับ ก็จะกินพลังงานไฟฟ้ามากกว่านั่นเองนะครับคำตอบอยู่ตรงนี้ครับคำตอบจะอยู่ที่ข้างประตูนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเฉลยนะครับว่ารถแต่ละประเภทต้องเติมลมยางเท่าไหร่นะครับ อย่างสเปคที่ให้มาจะมีทั้งขอบยาง 17 แล้วก็ 18 นะครับ เมื่อกี้เราดูแล้วขอบยาง 18 ก็เฉลยตรงนี้ครับ เติมอยู่ที่ 36 นั่นเองนะครับ ดังนั้นคำตอบง่ายๆเลยนะครับ ตามมาตรฐานที่สุดดูข้างประตูรถทุกคันจะมีติดสติกเกอร์กำกับเอาไว้ ถือว่าเป็นสเปคมาตรฐาน แต่มี trick ให้นิดเดียวนะครับ ถ้าคุณเดินทางไกลหรือมีผู้โดยสารเต็มรถ หรือขนสัมภาระเยอะๆเนี่ยเติมให้แข็งสักหน่อยก็ได้เพราะน้ำหนักจะกดลงไปทำให้หน้ายางสัมผัสพื้นค่อนข้างเยอะนะครับ ลองไปทำตามกันดูครับ